เงินดิจิทัลทางรัฐใหม่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกแปด ใครขึ้น สอง สถานะนี้ไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ดูเลยเป็นคุณไหม เงินดิจิทัลทางรัฐครับสำหรับใหม่ล่าสุดเลยในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกแปด นี้ ใครที่ขึ้น สอง สถานะนี้ครับ คุณจะไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ มาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ก็ง่ายๆครับ สองสถานะนี้อย่าให้ขึ้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นคุณก็จะไม่ได้เงินนะ ซึ่งบางมันจะมีสถานะที่แก้ได้บางสถานะก็ถ้าเกิดมันขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถแก้ได้นะครับ ต้องดูให้ดีๆนะครับ โอเค มาดูกันว่าสองสถานะนี้จะเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้ครับ เริ่มแรกครับ คุณต้องทำการอัปเดตแอปทางรัฐของคุณมาก่อน ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ โดยการกดอัปเดตในแอปพลิเคชันทางรัฐ อัปเดตแล้วเนี่ยก็จะเป็นแอปทางรัฐเวอร์ชันล่าสุดครับ จะขึ้นแบบนี้นะ เมื่อเป็นแอปทางรัฐเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะ ตรงนี้ก็สามารถกดเปิดได้เลยตามปกตินะครับ ก็เปิดครับ เมื่อคุณเปิดแอปทางรัฐมาเนี่ย จะเป็นแอปทางรัฐหน้าตาแบบนี้นะ แล้วก็แอปทางรัฐเนี่ยก็จะขึ้นให้คุณใส่ PIN code ครับ เป็นรหัสหกตัว ก็ใส่ให้เรียบร้อย ก็เมื่อใส่ PIN code เสร็จครับ ระบบจะพาแอปทางรัฐคุณมาสู่หน้านี้ ซึ่งหน้านี้เนี่ยสำคัญมาก ทุกคนต้องได้หน้าแบบนี้นะครับ หน้าแบบนี้เนี่ยคือหน้าที่ให้คุณเห็นครับว่าชื่อของคุณที่อยู่ในแอปทางรัฐเป็นใคร จากนั้นให้สังเกตแถบตรงนี้นะครับ ต้องขึ้นมานะ ต้องมีช่องแบบนี้ขึ้นมา แล้วช่องนี้เนี่ยจะต้องมีการบอกครับว่าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตดูระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรงนี้คือการตรวจสอบนะ สถานะที่คุณได้เนี่ย ถ้าคุณกดตรงนี้แล้วคุณได้สถานะที่มันไม่ได้เงินนะครับ จะได้สองสถานะหน้าตาอย่างไรบ้าง มาดูกัน เริ่มที่นะครับ ถ้าหากว่าคุณเนี่ย คุณกดตรวจสอบสถานะลงทะเบียนนะครับ ก็สมมุติว่าคุณกดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนปุ๊บ กดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน กดปุ๊บ ก็ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนเสร็จ จากนั้นนะครับ ก็จะพาคุณมาสู่เนี่ย นี่คือสถานะแรกที่จะทำว่าคุณเนี่ยไม่ได้เงินนะครับ คือสถานะที่สาม ใครได้สถานะที่สามในตอนนี้แสดงว่ายังไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทในวันที่ ยี่สิบแปด มีนานะครับ แต่การที่ไม่ได้เงิน ยี่สิบแปด มีนาหมายความว่าไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้เงินในเงินดิจิตอลนะ ก็แค่ไม่ได้ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนา ก็ไม่เป็นไรครับ ก็รอในรอบต่อไป แสดงว่ารอบนี้เนี่ยยังไม่เป็นรอบของคุณนะครับ สมมุติว่าคุณได้หน้าสาม บางคนได้หน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งบอกด้วยว่าถ้าลงทะเบียนของท่านเนี่ยไม่ได้เป็นกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งรอบที่ได้ ยี่สิบแปด มีนาจะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุนั่นเอง นั้นเนี่ยถ้าคุณได้หน้าแบบนี้ นี่คือหน้าสถานะที่หนึ่งนะครับ ก็คือหน้าสาม หน้าสามตรงนี้เนี่ยคือยังไม่ได้เงินในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาครับ แต่เราจะได้เงินในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาเนี่ย ต้องเป็นใครบ้างผมได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะครับว่าสถานะไหนได้เงินอันนี้เดี๋ยวคุณไปดูหลังวิดีโอนี้อันนี้คือสถานะแรกผมให้ดูก่อนว่าเป็นแบบนี้นะ นี่คือสถานะแรกคือคุณกด ตรวจสอบสถานะมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาหน้าสามครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะพาคุณมาหน้า สามจุดห้า คือหน้าแบบนั้นที่บอกว่าคุณไม่ใช่กลุ่มของ ผู้สูงอายุนะครับซึ่งพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็จะทำให้คุณเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ไป จัดการนะครับได้เงินในตรงนี้ได้นะก็จะต้องรอที่จะเป็นกลุ่มตรงนั้นนะครับ โอเคนี่คือหน้าสถานะที่หนึ่งครับที่จะไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท คุณจะสถานะนี้ไหมถ้าได้เนี่ยก็จะยังไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทในวันที่แปดมีนาแต่จะได้ในรอบต่อไปแน่นอนครับ ดังที่ผมได้ทำคลิปอธิบายกับท่านเอาไว้นะ ส่วนสถานะที่สองครับก็คือกดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนเหมือนกันแล้วไปสถานะนะครับมาดูกันก็คือ มาแบบนี้ หากคุณอยู่ในหน้านี้ครับคือท่านไม่ได้รับสิทธิ์คือหน้าสี่เนี่ย แล้วก็มีแจ้งรายละเอียดว่าเงื่อนไขต่างๆว่าคุณเนี่ยไม่ผ่านเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์รายได้หรือว่าเกณฑ์เงินฝากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์รายได้หรือว่าเกณฑ์เงินฝาก ตรงนี้ ก็คือ จะ ถือว่า ไม่ผ่านนะครับการที่ไม่ผ่านตรงนี้เนี่ยคือคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มตรงนี้แหละผู้สูงอายุหรือกลุ่มอื่นๆนะครับแต่เป็นกลุ่มที่ยัง คือยังไม่ผ่านเพราะสิทธิ์ไม่ผ่านจะเป็นเกณฑ์รายได้เกณฑ์ฝากไม่ผ่านคุณต้องไปยื่นอุทธรณ์นะครับถึงจะผ่าน ถ้าเป็นหน้าสี่ตรงนี้เนี่ยคือประกาศผลมาแล้วว่าไม่ผ่าน ก็คือต้องไปยื่นอุทธรณ์เท่านั้นครับถึงจะผ่านนะถ้ายื่นอุทธรณ์แล้วผลผ่านเนี่ยก็จะถือว่า จะได้ในส่วนตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านก็จะไม่ได้ในส่วนตรงนี้ นะครับ โอเค ก็จะเป็นไปตามนี้เลยนั่นเองครับ โอเคดังนั้นเนี่ยนี่คือสถานะที่สองที่จะบ่งบอกว่าคุณเนี่ยไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ หากว่าคุณได้สถานะนี้เนี่ย ก็คือกดเข้าไปปุ๊บมาหน้าสี่ ก็แสดงว่าไม่ผ่านไม่ผ่านก็จะไม่ได้เงินในวันที่ยี่สิบแปดมีนานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้รีบไปยื่นอุทธรณ์นะครับโอกาสที่ จะได้ในรอบต่อไปก็มีสูงนะครับนี่คือสองสถานะที่ชัดเจนเลยว่าถ้าคุณได้สองสถานะนี้แล้วเนี่ยจะไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกการไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ไม่ใช่ไม่ได้ตลอดนะครับก็คือไม่ได้ในวันที่ยี่สิบแปดมีนานะ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆนะครับถ้าคุณว่าหน้าสี่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยื่นอุทธรณ์ไปแล้วผลมันก็ยังไม่ผ่านอยู่ก็คือไม่ได้จริงๆนะอันนี้คือไม่ได้ของจริงละเพราะว่าเนื่องด้วยอาจจะเป็นเกณฑ์รายได้ของคุณเนี่ยหรือว่าเกณฑ์เงินฝากคุณมันเกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ หรือว่าอาจจะมีบางอย่างที่มันไม่ผ่านตามคุณสมบัติ ที่สำหรับคนที่จะได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง ดังนั้นครับสำคัญ นะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นหน้าสามตรงนี้ผมจะเล่าให้คุณแบบชัดเจนมากขึ้นอีก สำหรับหน้าสามตรงนี้เนี่ยคือหน้าที่ยังไม่ประกาศผลนะครับก็คือผลของคุณเนี่ยข้อมูลของคุณไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสแกนบัตรประชาชนข้อมูลสแกนใบหน้าข้อมูลต่างๆที่เป็นส่วนบุคคลที่อยู่กับทางภาครัฐเนี่ยข้อมูลเหล่านี้นะครับ ได้ส่งไปกับทางภาครัฐแล้วแต่รัฐยังไม่ถึงเวลารอบของคุณที่จะอนุมัติ เมื่อไหร่ถึงรอบของคุณครับก็จะมีการอนุมัติแล้วก็จะมีการประกาศผลนะครับดังนั้นหน้าสามเป็นหน้าที่ยังไม่ประกาศผลก็ยังถือว่าไม่ได้ยังไม่ได้สรุปครับว่าคุณได้เงินหรือไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทก็แค่รอการประกาศผลเท่านั้นสำหรับใครที่ได้หน้านี้นะ นั้นเนี่ยก็ยังถือว่ามีโอกาสที่จะ ได้เงินอยู่นะครับ หน้าสี่ หน้า สามจุดห้า อันนี้หน้า สามจุดห้า หน้า สามจุดห้า ก็เหมือนกันครับเป็นการย้ำเตือนว่าคุณไม่ใช่เป็นกลุ่มล่าสุดที่ให้เงินนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด มีนานี้เป็นกลุ่มของผู้สูงอายุที่จะได้เงินนั้นถ้าคุณไม่อยู่ในกลุ่มนี้ที่จะได้เงินในตรงนี้เนี่ยก็จะจะยังไม่ได้ นะครับนั้นเนี่ย ก็จะต้อง รอติดตามไปนะครับติดตามผลดู ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเค นี่ก็คือสิ่งที่ต้อง บอกกับทุกท่านอย่างตรงไปตรงมาก็คือสองสถานะที่ไม่ได้เงินครับสรุปอีกครั้งครับมีหน้าสามหน้า สามจุดห้า ตรงนี้และหน้าสี่ นี่คือสองสถานะที่ไม่ได้เงินนะครับหากคุณกดมา แล้วได้หน้าสาม ได้หน้า สามจุดห้า ได้หน้าสี่ ตรงนี้จะ ยังไม่ประกาศผลนะครับก็รอประกาศ รอผล ส่วนหน้าสี่เนี่ย อุทธรณ์ผล คือผลเนี่ยมันไม่ผ่านก็ต้องอุทธรณ์ผลเพื่อให้ได้หน้าได้เงินนะครับ และเมื่อเป็นหน้าได้เงินก็ถือแสดงว่าได้เงินสำหรับหน้าได้เงินจะเป็นหน้าอะไรนั้นได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วนะครับที่จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทในวันที่ ยี่สิบแปด มีนา ยี่สิบแปด มีนาเนี่ยเวลาได้เงินจะได้เป็นเงินสดด้วยนะครับแล้วโอนเข้าในบัญชี ของคุณด้วยดังนั้นเนี่ยก็ ไปดูคลิปนั้นได้ต่อนะครับจะได้ get และ clear นั่นเองครับโอเคนี่คือข้อมูลสำคัญครับล่าสุดเลยที่มาฝากกับทุกท่านในตอนนี้นะสองสถานะสรุปแล้วก็คือคุณต้องอัปเดตแอปด้วยนะแล้วก็เปิดแอปมานะครับจากนั้นเนี่ยใส่พินอะไรให้เรียบร้อยเข้าไปตรวจสอบสถานะได้สถานะสาม สามจุดห้า สถานะสี่เนี่ยถือว่าไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ต้องรอสถานะต่อไปติดตามกันต่อไปครับมีอะไรเพิ่มเติมจะมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอน